แจกสูตรเมนูฮิตที่เป็นกระแสแรงมากเมนูไข่ตุ๋นวุ้นเส้นหมูสับง่ายอร่อยมากใช้แค่กระทะใบเดียวเลยค่ะทุกคนมาเริ่มทำกัน
กับ ทำ มา เริ่มแรกเรา
จะทำการเจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วตักขึ้นมาพักทิ้งไว้กระเทียมเจียวไว้สักเล็กน้อยแล้วก็นำหมูสับลงไปผัดจนหมูสับสุกแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโตน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อยจนทุกอย่างเข้ากันก็ตักแบ่งหมูขึ้นมาพักทิ้งไว้ตัวไข่เรารวบรัดใช้แบบง่ายๆเลยตัวนี้ค่ะ
เหลือกระเทียม พอ และก็ ผัดจน ส่วน ใช้เป็น
ซี พี ไข่เหลวปรุงรสใช้ขวดเล็กเทลงไปสองขวดเลยค่ะ
เราจะ และก็
ก็ตามได้ใส่วุ้นเส้นลงไปตามชอบนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะใส่หมูสับแล้วก็น้ำเปล่าลงไปปรุงรสต่อด้วยซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะทำการเทไข่ลงไปได้เลยฝารอจนสุกส่วนไฟที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นไฟกลางเสร็จแล้วก็โรยหมูสับที่เรารวนไว้นี่เลยค่ะตามด้วยโรยกระเทียมเจียวแบบจุกๆต่อด้วยโรยต้นหอมผักชีแล้วก็พริกไทยนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเมนูไข่ตุ๋นวุ้นเส้นหมูสับนำทุกคนไปลองทำตามเลยค่ะมันง่ายมากเนื้อเนียนเด้งๆข้าวสวยแล้วก็ซดกับน้ำซุปร้อนๆแล้วค่ะเมนูนี้ไปลองทำตามกันดูนะ
จากชอบ ปรุง และก็ และก็ปิด พอเสร็จ และก็ อา แค่ แน ไข่ตุ๋น กินกับ ที่สุด